สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ มาพบกับคุณครูปั๊มอีกเช่นเคยกับวิชาภาษาไทยนะครับลูก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เด็กๆยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะครับลูก เด็กๆต้องดูแลตัวเองดีๆนะนะครับลูก อ่าทีนี้รู้ใช่ไหมว่าวันนี้คุณครูปั๊มจะมาสอนเรื่องอะไร เห็นจากภาพมีแกะมีทะเลมีชาวมุสลิมที่เป็นผู้หญิง อันนี้ในภาพเขาเรียกว่าเรือกอและ เพราะฉะนั้นรู้เลยใช่ไหมว่าคุณครูปั๊มจะมาสอนอะไร อ่า วันนี้คุณครูปั๊มจะมาสอนนิทานนะครับ เรื่องลูกแกะของซาฟียะห์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อเรื่องกันนะครับ ลูกนะ เรามาช่วงนี้ของเรากันก่อนครับ อ่า ตามครูปั๊มมาเลยครับ ช่วงอะไรเอ่ยช่วงคำศัพท์น่ารู้ครับ เย้ อ่ะ เรามาดูกันครับ คำแรกครูปั๊มเสนอคำว่า ไพศาลหมายถึงกว้างใหญ่ คำที่สอง มโหฬารหมายถึงยิ่งใหญ่ คำที่สาม ปฏิญาณหมายถึงคำมั่นสัญญา พร้อมครูปั๊มอีกหนึ่งรอบ อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ไพศาลหมายถึงกว้างใหญ่ มโหฬารหมายถึงยิ่งใหญ่ปฏิญาณหมายถึงคำมั่นสัญญา ถ้าเด็กๆจำไม่หมด เด็กๆจดได้เลยนะครับ หรือใครมีสมุดคำศัพท์อยู่ใกล้ๆ เด็กๆก็ขีดไว้นะครับ เพื่อให้เราได้จำได้แม่นขึ้นนะลูกนะ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้อย่างที่คุณครูปั๊มบอกว่าเราจะมาเรียนเรื่องลูกแกะของซาฟียะห์ เรามาดูกันนะครับว่าหญิงสาวที่ชื่อซาฟียะห์นะครับ เขาอยู่ภาคไหนทำอะไร ทำไมถึงมีลูกแกะเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวตามครูปั๊มไปดูวิดีโอนี้เลยครับ ตามมาเลยนะครับ อ่า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องลูกแกะของซาฟิยะห์มาเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น เรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่า เจ้าเล่ห์หมายถึงมีกลอุบายพลิกแพลงต่างๆ ไพรสน หมายถึง แนวป่า ฉุน หมายถึง รู้สึกชักโกรธขึ้นมาทันที ราวี หมายถึง รบกวน เบียดเบียน แล้วเรามาฟังเรื่องลูกแกะของซาฟิยะห์พร้อมๆกันนะครับ ซาฟิยะห์เกิดที่หมู่บ้านเล็กๆในชายแดนของภาคใต้ หมู่บ้านของเธอติดทะเล หลังหมู่บ้านเป็นทุ่งกว้างและภูเขาเตี้ยๆ หมู่บ้านของซาฟิยะห์เป็นหมู่บ้านชาวประมง ป๊ะของเธอเป็นชาวประมง ทุกวัน ป๊ะและเพื่อนบ้านจะนำเรือกอและออกไปหาปลาในทะเล ซาฟิยะห์ยังเด็กจึงออกไปหาปลาในทะเลไม่ได้ ซาฟิยะห์รักทะเล แต่แกะและแพะของซาฟิยะห์ไม่ชอบทะเล มันจึงไม่อยากวิ่งเล่นที่ชายหาด ป๊ะของซาฟิยะห์มีแกะกับแพะฝูงหนึ่ง ทุกวันเมื่อกลับจากโรงเรียน ซาฟิยะห์จะต้อนแพะกับแกะไปกินหญ้าที่เชิงเขา คอยดูพวกมันให้กินหญ้า เด็กๆคนอื่นๆในหมู่บ้านก็ช่วยพ่อแม่เลี้ยงแกะกับแพะเหมือนกัน ฮาซานะ อับดุลลอฮ์ และมูนาก็เลี้ยงแกะกับแพะ เด็กๆรักแกะกับแพะ แพะแกะก็รักพวกเขา เมื่อเดือนที่แล้ว แม่แกะตัวหนึ่งของซาฟิยะห์ออกลูกมาสามตัว ซาฟิยะห์รักลูกแกะของเธอมาก คอยดูแลไม่ให้สุนัขเกเรมาไล่กัด บางวันเธอก็ร้องเพลงเพราะๆให้มันฟัง บางทีก็เล่นอย่างสนุกสนาน วันหนึ่ง ซาฟิยะห์พูดกับลูกแกะทั้งสามตัวว่า ฉันมีนิทานจะเล่าให้เธอฟังด้วย ลูกแกะจ้องมองซาฟิยะห์ มันเดินเข้ามาหาเธอแล้วล้มตัวลงนอนใกล้ๆ อยากฟังแล้วใช่ไหม เอาล่ะ ฉันจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ฟังนะ นิทานฉันมีชื่อเรื่องว่า หมาป่ากับลูกแกะ หมาป่าตัวหนึ่งกินน้ำอยู่ที่ลำธาร เห็นลูกแกะเดินท่องน้ำมาแต่ไกล คิดจะจับกินเสีย แต่ก่อนที่จะจับกิน ต้องทำให้ลูกแกะเห็นความชอบธรรมของตนก่อน หมาป่าจึงพูดกับลูกแกะว่า ลูกแกะถือดีอย่างไรมากวนน้ำให้ขุ่น ลูกแกะจึงตอบไปว่า ตนจะไปทำให้น้ำขุ่นได้อย่างไร ในเมื่อหมาป่าอยู่ที่ต้นน้ำ หมาป่าหาเรื่องต่อไปว่า เมื่อปีกลาย ลูกแกะได้ด่าว่าตน ลูกแกะจึงรีบตอบไปว่า ตนจะไปด่าว่าหมาป่าได้อย่างไร ในเมื่อปีกลาย ตนยังไม่ได้เกิดเลย หมาป่ายังไม่ยอมแพ้ หาเรื่องต่อไปว่าถึงแม้ลูกแกะจะไม่ได้ด่าว่าตน แต่พ่อแม่ของลูกแกะได้ด่าว่าตน ดังนั้นลูกแกะต้องรับผิดชอบ ยังไม่ทันสิ้นคำ มันก็ตะครุบลูกแกะกินเป็นอาหาร ซาฟิยะห์เล่าจบ ลูกแกะทั้งสามตัวก็หลับปุ๋ย มันคงไม่เข้าใจนิทานที่เธอเล่า แต่เธอก็อยากเล่าให้ฟัง เธอไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกแกะของเธอ ลูกแกะทั้งสามตัวก็หลับอย่างมีความสุข
อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆถ้าสนุกไหมครับลูกถ้าสนุกนะครับขอนิ้วโป้ให้ครูปั๊มหน่อยเย้เก่งมากเลยครับลูกเพราะฉะนั้นเด็กๆเปิดแบบเรียนเล่มสีเขียวของเรานะครับเปิดไปหน้านี้ครับหน้าสิบสองแล้วเด็กๆนะครับกลับไปฝึกอ่านนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับลูกแกะของซาฟิยะเรื่องนี้นะครับจะกล่าวถึงซาฟิยะนะครับที่เกิดทางภาคใต้ของประเทศไทยแต่ก่อนที่เราจะอ่านกันนะลูกนะครูปั๊มอยากให้หนูๆเนี่ย เขียนตัวเลขกำกับบรรทัดไว้เวลาอ่านจะได้อ่านไม่ข้ามบรรทัดนะครับแล้วก็ส่วนหน้าสิบสามนะครับเป็นหมาป่ากับลูกแกะซึ่งอยู่ในการ์ตูนนั่นแหละเมื่อสักครู่เรารู้แล้วว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมครับอ่าแล้วก็อย่าลืมเขียนนะครับตัวเลขกำกับบรรทัดไว้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับเด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนนะครับแล้วก็สามารถอ่านได้ก่อนนอนนะเพราะเขาเป็นนิทานอ่านให้น้องเราฟังก็ได้อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้นะครับเพื่อให้เรามีความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เด็กๆเปิดไปหน้าสิบสี่ครับเดี๋ยวคุณครูปั๊มจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะครับหลังจากที่ หลังจากที่อะไรครับหลังจากที่เราเองนะครับได้เรียนนิทานมาแล้วนะครับลูกแกะของซาฟิยะมาดูข้อสิบสี่ครับเด็กๆอ่านพร้อมครูปั๊มเลยนะครับอ่าเขาถามว่าจังหวัดใดเป็นจังหวัดภาคใต้แต่ไม่มีอาณาเขต ติดต่อกับประเทศมาเลเซียนะครับคือปัตตานีครับสตูลนราธิวาสและสงขลาติดกับประเทศมาเลเซีย ทั้งสามจังหวัดเลยนะครับลูกอ่าเพราะฉะนั้นข้อสองภาพใดข้างล่างเป็นเรือกอและเรือกอและเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเรือกอและก็คืออะไรครับมีลวดลายสีสันสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะคำตอบคือข้ององูส่วนข้อสามนะครับเขาบอกเขาถามว่าเรือในข้อใดต้องใช้เชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนนะครับคำตอบคืออะไรครับเอาภาพจากข้อสองมาตอบครับคำตอบคือเยี่ยมเลยครับเก่งมากครูปั๊มปรบมือให้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะครับเรือนะครับ อ่าเรือที่ขนส่งสินค้าเรือพายเรือสำเภาเรือกอและนะครับยังไม่ได้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับลูกอ่ะทีนี้ข้อสี่นะครับเขาบอกว่าครอบครัวของซาฟิยะน่าจะนับถือศาสนาอะไรเห็นจากการแต่งกายแล้วแถมอยู่ภาคใต้ของประเทศไทยด้วยนะครับเขาจะนับถือศาสนาใดไปไม่ได้นะครับนอกจากอิสลามพุทธคริสต์ฮินดูคำตอบคือถูกต้องครับลูกเก่งมากเลยศาสนาอิสลามต่อไปข้อที่ห้าปะหมายถึงใครครับปะหมายถึงคุณพ่อนะครับปะหมายถึงคุณพ่อ ข้อที่หกนะครับคำว่าปะเป็นคำเป็นหรือคำตายครับเวลาเราสังเกตคำเป็นหรือคำตายนะลูกขั้นแรกหนึ่งเราจะต้องดูตัวสะกดแต่คำว่าปะไม่มีตัวสะกดแต่มีอะไรผสมอยู่ครับสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นอายุสั้นต้องเป็นคำตายครับเก่งมากเลยเก่งมากเลยนะครับนักเรียนชั้นป สาม ของคุณครูปั๊มนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับทันใช่ไหมถ้าไม่ทันเด็กๆสามารถเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะครับลูกนะ อ่าต่อไปข้อที่เจ็ดเขาถามว่าอะไรครับเขาถามว่าอะไรอ่านพร้อมครูปั๊มแพะให้ประโยชน์ในด้านใดมากที่สุดนะครับมีให้เนื้อให้นมให้ขนให้กระดูกคำตอบคืออะไรครับ ให้นมนั่นเองครับใครเคยกินนมแพะบ้างยกมือ โอ้โหโอเคครับอ่าเยี่ยมเลยครับอ่าทีนี้ ข้อแปดครับข้อแปดคำว่าแพะเป็นคำเป็นหรือคำตายสังเกตได้จากอะไรครับจากสระเพราะอะไรเราถึง ต้องสังเกตจากสระครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นสระแอะเป็นสระเสียงเสียงอะไรนะ เสียงสั้นเก่งมากเลยครับเป็นสระเสียงสั้นอาสระเสียงสั้นอายุสั้นต้องตายเพราะฉะนั้น คำว่าแพะคำว่าแพะเนี่ยเป็นคำตายนะครับข้อที่เก้าเขาถามว่าข้อใดเป็นความจริงนะครับเรื่องหมาป่ากับลูกแกะกอไก่ลูกแกะกวนน้ำให้ขุ่นทำให้หมาป่าไม่สามารถกินน้ำได้ขอไข่ลูกแกะเกิดมาเมื่อปีกลายคอควายลูกแกะมีนิสัยหยาบคายงองูหมาป่ามีนิสัยผ่านเพราะฉะนั้นคำตอบคืององูทำไมถึงงองูกอไก่มีเขียนอยู่ในเนื้อเรื่องก็จริงแต่ว่าไม่เป็นความจริงเพราะอะไรเพราะหมาป่าอยู่อยู่ต้นน้ำส่วนลูกแกะอยู่ปลายน้ำเพราะฉะนั้นลูกแกะเป็นไปไม่ได้ที่ลูกแกะจะทำน้ำขุ่นอันที่สองลูกแกะเกิดเมื่อปีกายไหมไม่ใช่เมื่อปีกายลูกแกะยังไม่ได้เกิดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นลูกแกะมีนิสัยหยาบคายไหมไม่จริงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นข้อเก้าเลยตอบงองูหมาป่าเจ้าหมาป่ามีนิสัยพาลแล้วก็มีนิสัยเจ้าเล่ห์ด้วยนะครับลูกอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆตามคุณครูปั๊มทันใช่ไหมนะถ้าตามไม่ทันเด็กๆกลับไปย้อนไปดูคลิปหลายๆรอบเลยนะครับอ่า สำหรับวันนี้คุณครูปั๊มก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนักเรียนอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับลูก